เอ อดีตศักดิ์ว่าซั่นก็จะว่า ตัวนี้จังไรอีหลีเด้อว่าซั่น โอ้ยอีนี่กูจำได้อยู่อ่า มันมีอีหาหนึ่งตัวกู มื้อนั้นยามกลางคืน อ่า ไทยสกลนคร สุนำหากูเด้อ แล้วสู้สิได้เห็นดอก กูโทรคุยกับมัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ลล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 โอ้ผู้ใดมาอีกเนาะ ผู้ใดมาอีกวะ ผู้ใดมา ผู้ใดมา กูสิเว้าถึงจะฟัง ข้างทางรถไฟ เส้นนี้เอออีห่านี่ตัวกู หรือมันเซาอยู่นี่กูบ่รู้ดอก เออ กูบ่รู้ว่าไทยสิใดเดี๋ยวกูลงก่อนลงสกลนครมันค่อยหลาย